ชินน้บัญชนพระยาสนากตาพุทธาเชตวามารังกมาหานังจตุตจังสังขังฤาษิปีเวียงสุนาราสภาตันหันกระราทัโยพุทธาอาตาวีสตินายกาสเพปาติปตาไมหังสักเกเตมุนิสตลาสีเสปติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเรสภะคุณากะโรหะทเยเมอนุรุโธ สาลีปุตโตจะทัาก,กิเนกวรธันโยปิจิภาคาสัสสเมโมคาลานโจะวามะเกทักกิเนสัมวเนมายหังอาสุอาน,านันทาราหงโลกัสโปจะมหานามโมวาสุสวามะโสตะเกเกตะโตปิจิภาคาสัสสเสุริโยว,วาปะภังกะโรนิสินโนสิิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงฆโล มาลก,กัสโปเถโรมาเหสีจิตตวาท้ากโสไม่หังวัฒนีนิจังปฏิสาสิคุณากโรปุนโนอังคุริมาโลจะอุปาลีนันสีวะรีเีลาปัญจอิเมชาตานาลเตติละกาม,มามาสีสาสีติมหาเถรา วิจิตาชินุสาวะกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรลัสษาชลันตาติลเตเชนะอังขมังเกสปุสาธิการาตนาปุรโตอาสีท่ากินีมิตสุตตะกัางท่าชขังปัจชโตอาสีวามอังคุยมาละกังขันท่าโมละปริตันจะอาตานาถิยะสุตตะกังอากาสีชาตานางอาสิหิสาปการสันทิตา ที่นานาวะสังยุตตาตตปการะลังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิวฉัตุปทวถอาศเสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวตโตเมสกิตเจนะตตทาตังพุทธปัญชะเลชินาปัญชะรามาชมิวิหารตามาหิตะเลตทาปะเรนตุนางสัทเพ เจมหาปุริสาสภาอิจิวันโตสุภุตโตสุรัตโขชินานุภาเวนะชิตุปัสโธธรรมานุภาเวนะชิตานิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารโยจตัณมานุภาวะปริโตจารามิชินาปันเทตีสาทุภาหงษาสมัต เอีมิจารย์พรรรมตังขีเมฆารังอุทิศต่อภูรังโศเสมาลังงานาที่ธรรมมาวิทินาชิตวาโุนินโทตันเตจาสาวันเตจามังคะลานิมาลาจิเลกามะวิจุยตัดตับพระติงโคลมปะนาลาวะกะมะขามาลาทายะขังขันติสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจาสาวันเตจามังคะลานิ นาลาคิริงข้าเชวาบาลังอติมัตตาภูตังดาวะคิจากกามัส์นิวัสุทารุนันตังเมตตังพุทธกะวิธินาคิตตะวามุนินโดตันเตชะสาวงเตชยมังคลานิอุขิตัง้ะข้มัติหาทาสุทารุนันตังดาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีวิสังกัตมโนโวชิตตะวามุนินโดตันเตชะสาวงเตชยมังคลานิ ขัตตวานะขัตถามุธางังอิวังคักขี่นิยาจินจ,ยยา,า,จนา,ยา,ายะทุถาวัจนะกนญญาญาเมเิสันเตนะโสมวิทินาชิตตวามุนินโรตันเตชะสาหันเตชยมังคะลานิปัดจังวิหารญาเมาติตาจะบว่าตจเกลตุงว่าทาพิโลปิตามะนางังอติอันดาปูตังปัญญาปทีปชลิตโตชิตตวามุนินโรตันเตชะสาวันเตชยมังคะลานิ นันโดปัณทาผู้เจ้าทางวิปุตังไม่เห็นทิมุเตนะเถระผู้เจเคนะธ้ามาปยัญตุอิทูปเตตาวิธินะชิตตะวามุรินโดตันเตชะสาวันเตชยมังคารานีลูกคาหาทิถิผู้จ้าเคนะสุทตถะถามพระมังวิปุติุติวิพระกาพิธานังยานังคเถนะวิธินะชิตตวามุนินโดตันเตชะสาวันเตชยมังคารานี เอตาปิพุทธะชัยมังคารังอัฐาคาถาโยวาจโนทิ่นั่นที่นสันตมตันทีหิตวานานีกะวิวิธานิสุปัฏทวานิโมขังสุขังอาทิขเมยยะนโรสปัญโยมหากวิกกนาโุหิตายสัพพานิยังกุเลตวาปัลลีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจะวัเชนะหูตุเตชยมังคารัง ัยันโตโหทิยาโมเรศายะนางันทิวัฒโนเอวังตะวังวิทยโหนหีชัยันสุชัยันนาคาเละปานาชิตัปปานังเกติสีปทาวิโปพาเละอภิเสเกสะพาพุทธานังขคาปตโตปโมทติสุนะขตังสุมังกาลังตุปปาตังตุริตังสุขันโนตุโตจาริสุธรรมะจาริสุปทาขีนังการยะกามังวาจากามังปทาขีนังกามขีนังมโนกามังปณิทิเต ขีนานิตัตวานะลัพันตัถิพระแท้ขีเนพระวันตุสัพพมังคลังระกันตุัสพระเดวตาสัสพะพุทธานุภาเวนะสถานของผีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคลังระกันตุตัสพระเดวตาสัสพระธรรมานุภาเวนะสถาโสถีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคลังละกันตุัสพระเดวตาสัสพะสังฆานุภาเวนะสถาโสถี พาวันตุเตสาธุ <c oughs> ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปูชิตาสุถิงกะโรเตทะ วิหารมัทะเรถีราจมชานาวกาจะพิกโบวสาานิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะทีสาน เสธาชาตาอาทะโวะอาทะโป,ปะปาติกาานิยานิกัมธรรมาวรังปะทิจะตสเพปิทุกัตตะกาโรติสังขยังทาตุจิรังตัจจังคำโม สูโหตุสัรโพวะอัธายาจจะอิตายะจะอัมหิรักขตุสัมธรรมโมสัพพิธรรมะจาริโนวุทิสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยัปเวทิติปสัสน,นาวนตุสัพพิปานิโนวุทัทสสเนสัมมาดา ปเวชนตูกาเลเทวปวัสสตุวุธิภาวุธิภาวายะสัตตานังสมิธันเมตุเนธเนปาตาปิตาจักอตตาจังนิจังลักขันติอุตตะกังอวังสัพทงเมนาราช กัจฉันลักษาตุสัพพาเทวตาอุโชวิโยชนาคาถาทุกขปัตตาจะานิทุขาพายาปัตตาจะนิพายาโสกัจปัตตาจะนิโส,าาาสกาหนตุสัพเภปิอานิโกเอ,เอตตา <c oughs> เอตตาตาวตา จะอันเหิสัมพรตังปุญญาสัมประทางสัพเพท,ทวานุโมอนตุสัพพะสัมปฏิสิทธิยาทานันพระนันตุสัตทายะสีลังละขันตุสัพพะทาภาณะนทิรตตาุนตุระชันตุเทวตานะคะเทวตากตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปาจีการจะยังพลังพระหัตตานรงจะเตชีณารักขังพุทธานิสัพพปโซสุมังคลลาคาถาหุนตุสัพพังสุมังคัลังรักขังตุสัพเพ,พ,รรพสัพพะเทวตาสัพพะ นิรันตรโหนตุสัพพังสุมังฆะลังละขันตุสัพพระเทวตาสัพพระธางนุภาเวนะหนตุสตรถีหนตุนิรันตรโหนตุสัพพังสุมังฆะลังลขันตุสัพพระเทวตาสัพพระสังขานุภาเวนะ จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชา,าพระรันตนาตรายด้วยการตากายบวสวดพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้ผลจากทุกข์ไัทั้งปวงเจริญทั้งทางรูปและทางธรรมขอถือเทพเทวดาด้านหลายโปรดจงอนุโมทนาในการบวชสาธยายมน์และธรรมะเหล่านี้ หศษีวนเรียนยอ่อเศษสีเรียนไหวโปรหกแปดตลอดจุนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปร,ะปร,ะริตจงสำ